โอเคไป
ค่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อชุดนะคะเพราะ
ใช่เอามาไม่พอ
เอามาไม่พอ
เอามาไม่พอตอนแรกนึกว่าจะมาคืนเดียวใช่ไหม
ระวังรถ
โอเค คนเยอะกว่าเมื่อวานอีก
พี่ให้หนูใส่ชุดนี้ปะ
โอ้มันจะเกินไปเปล่า
ให้ใส่ไหม
อย่าเลย เองต้องไปซื้อครีมร้อยแตกขาแตกอีก
ไอ้ห่า
<laughs> โอ้โหนี่นะฮะ
ที่จุดนี้เป็นมา เราจะซื้อแบบ
อันนี้มีหลายสีอ่ะอันนั้นมีเยอะมีหลายสีอยู่
อยากได้แบบขายาว
ขายาว
ใช่มีหลายแบบ
ที่แบบนี้อ่ะ ชอบปะ
อันนี้เนี่ย
ชอบปะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นกางเกง
อย่างนี้ชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้300อันนี้ใส่ได้สองแบบ เป็นกระโปรงยาวลงมาได้
เอาเปล่างั้นก็ลองดูเรื่อยๆแต่อันเนี้ยก็เหมาะ
ฮะ
เหมาะใช่ไหม
ใช่มีสองสีเนี่ย
กัน
มีข้างในอีกแต่มันคนละผ้าป่ะวะ
ใช่ อันนี้อย่างเดียวกัน
อ๋อ
ลองดูก่อน
อันนี้เหลือชุดเดียว
นี้เท่าไหร่ครับเนี่ย แบบนี้พี่ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่
แต่มันก็สวยดีนะ
มันก็สวยดี
อันนี้ก็ผูกหลัง
เนี่ยเองไม่เอาอ่ะอย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่
180
เอาเปล่า
ช้างก็180
เดี๋ยวพี่ให้หนูใส่แบบนี้เหรอ
<laughs>
อันนี้ก็สวยอ่ะ
อันนี้รุ่นเดียวกับข้างนอกแต่คนละสี
เออเนี่ยเอง กะสีขาวชุดสีขาวเมื่อกี้
พี่
นี่ด้วยเนี่ย
พี่เนใจเย็นๆนะ
ทำไมอ่ะ
ชุดนี้
บอกให้ใจเย็นแล้ว ร้านนู้นไม่เอาแล้ว
อันนี้ก็สวย
ถ้าเขาเลือกเขาก็เลือกอันเนี้ย
อันนี้ก็ปรับใส่ได้ อันนี้100มันปรับเราตัว
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้320ถ้าอย่างนั้น350
เนี่ย
นี่เหรอ
นี่เสร็จแล้วนะฮะผมเปลี่ยนที่ร้านเลย
ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารค่ะ ต้องถอดเสื้อปะ ตอนนี้ก็จะถึงร้านอาหารแล้ว
<laughs> ถ่ายไปตั้งนานแล้ว
ค่ะเอาถ่ายมาแล้วเรานู่นลองแพนกล้องไปแบบคนเต็มเลยแบบไม่มีที่ให้เรานั่งเลย
ใช่ อันนี้คนเต็มเลยนะ แต่ตอนนี้เรามานี่คือเรานั่งข้างๆเนาะ จริงๆเราจะมานั่งงี้แหละ
ใช่แต่
แต่ว่าแดดไงแดด
อุ้ยมันมีน้ำตกไม่ใช่หรอ
เฮ้ยตะกี้ ฮะ
เนี่ยไม่อยากเดินไปอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้มันต้องลงไปข้างล่างเฮ้ยโอ้โหจบอ่ะ
ไม่อยากเดินไปตรงนี้
จะไม่ถ่ายรูปใช่ไหม
อืมถ่ายรูปให้หน่อย ถ่ายไปด้วยอัดแล้วก็อัดคลิปไปด้วย
เราจะถ่ายยังไงอ่ะ
ก็ถ่ายไปด้วยแล้วก็อัดคลิปไปด้วย
เอา
เอาตั้งไว้ เราจะพาทุกคนมาหาปูกันนะคะเฮ้ยเนี่ย ไหนเอาไปไหนแล้ว
อยู่
นี่
ปูลม
เฮ้ยตัวเล็กมาก เดี๋ยวจะเอาขึ้นมามันไม่อะไรมันไม่อันตรายใช่ปะ
มันคือปูลม มันไม่อันตรายแต่อย่าไปแกล้งมันเลย
เอาไปไหนแล้ว อุ้ยหยิบไม่ได้ <laughs> ไวมาก
มันคือปูลม ปล่อยมัน
มาเดี๋ยวหนูถ่ายพี่บ้างดูชุดนะคะ
อ๋อ ยังไงก็ได้ อ๋อ อันนี้คือน้ำทะเล
ดูชุด <laughs> อะไรนะอันนี้คือน้ำทะเล
และอันนี้นะฮะ ใช่ อันนี้คือพริกนะฮะ
อ๋อนี่คือพริก
ใช่ น่าจะมาจากร้านอาหารแถวๆนี้แหละ ให้แนะนำอะไรอ่ะ นี่คือหิน
อันนี้คือหินโอ้
ใช่
ไปพี่เนทไปเล่นตรงนู้นคนเดียวไป
มาเล่นไม่ได้
ถ้วยแบ่งก็ไม่มีนะ มันไม่ของถ้วยแบ่งเนี่ย มันต้องมีถ้วยแบ่ง
ทำอะไร ไปถึงคาเฟ่แล้ว ไปตามไปเลย คาเฟ่เปิดใหม่นะคะ ที่เกาะล้าน เพิ่งเปิดไปวันที่3 เมษา
ใช่มันเพิ่งเปิดเนี่ย
ดูบรรยากาศ
เปิดได้ก่อนเรามาประมาณ11 วัน
บรรยากาศดีมาก สวยอ่ะ
Myself to catch hello, but baby, I want it's no use. My life is done with you. If you're not away, you know my name. Sunshine and rain, some things don't change. Thinking about the days we were young, we were younger.
เอาสองชุดค่ะลูก
เอา2 ชุดค่ะ
ไม่เจ้าเดียวกันเดี๋ยวก็ฮักต่ำเป็นสี่ลูก
<laughs>
ไหนอะมีเรือ
ไหนเป็นยังไง ลูกชิ้น อร่อยไหม ไม่หิวเลยอะอะไรนะ
ซื้อ 50 ซื้อ50
พริก50หมายความว่าไม่เผ็ด หรือว่าอะไร
มันอร่อย
<laughs> ไอ้ห่า ชิ้นใหญ่มาก อร่อยไป
ข้าวขอเลี้ยเลย
นี่นะคะ กินอะไรคะ กินอะไรคะ
กินข้าว
กินอะไร ข้าวเหรอตะกี้สั่งอะไรไปแล้วปั่น แล้วปั่นไง
นะ
ฮะแล้วปั่น เอาสั่งอะไรไป ข้างบนเป็นอะไรคะ พี่เนท
ไม่รู้เหมือนกัน
มานั่ง
ไม่รู้
ไม่ได้ดูเหรอ วันนี้ขอนะ ชวนหน่อยสิ บรรยากาศดีมาก ชื่อร้านอะไรนะ
กลมกล่อม
กลมกล่อมเกาะล้าน คนเยอะมาก เป็นยังไงบ้างคะ อาการเป็นยังไงกินเหล้าครั้งแรก กินครั้งแรกปะ
เจ้า
อ้าว กินครั้งที่เท่าไหร่
อันนี้สองมั้ง
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มันแอบแซบนี่หว่า เอารสชาติมันเป็นยังไง
มันเป็นไงมันก็อร่อย
อร่อยใช่ไหม พอกินได้ใช่ปะ ถ้าปวดหัวบอกนะ โอเค เดี๋ยวมาดูอาการอีกทีนึง ตอนนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกมเป่ายิงฉุบถ้าใครแพ้ก็กินอันนี้ไปเลย พี่เนเติมเข้าไปแล้ว ชุบ ยุบ กินไปเลย หมดแก้ว
มันเย็น
เติมนะคะ เราเติมนะ มาไปยิงชุบ
เขาชนะ
ไปอ่ะ โดนไปคนละแก้วแล้วนะตอนนี้ มา ยิงชุบ กินไปเลย เอ้ย เขาแพ้เหรอ แพ้อะไรวะ รักหนูปะ รักไหม
กินไป
มาเขาจะชนะแล้ว พี่จะออกอะไร
เออเร็วเร็วมา
พี่จะออกอะไร บอกมาก่อน พี่จะออกอะไร
ไม่รู้ ยังไม่รู้
พูดดังๆ เดี๋ยวไม่ได้ยิน
ยังไม่รู้
เดี๋ยวกล้องไม่ได้ยิน เอาลุกขึ้นดิ ทำดีๆ ขอยิง มา ขอยิ จุบ พี่จะออกอะไร
มาเลย
ไป
อันนี้เฮ้ย
ไป ชุบ <laughs> พี่แพ้มาถือกล้องให้ นะหันมาดีๆ คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะ ปากเริ่มม่วงแล้วนะคะ <laughs> ทำไมหน้าแดงอะ
หน้าแดงนะ
ปาก
เราเต็มเลยนะเนี่ย
มาไปจบกัน หนึ่ง สองสาม <laughs> คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ <laughs> กินเข้าไปหันหน้ามาดีๆ <laughs> ดูโฉมคนแพ้ หน้าเริ่มแดงแล้วนะคะ อาการเริ่มไปแล้ว ไหวเปล่าเอาพอไหวนะ ถ้าไม่ไหวบอกนะ
เย็นเกิน
ไม่ถ้าแบบปวดหัวเกินหรืออะไรอย่างเงี้ย เอาเติมจ้า คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง มาไปจบหนึ่งสองสาม <laughs> จบหรือยัง ขออ้วกก่อนได้ปะ
เมาเลยไง
หรือ เค็มมากอะ นี่นะคะทุกคนหน้าแดงแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> ตาไปแล้วนะคะ อาการเป็นยังไง ฮะ <laughs> ไม่พูดไม่จาแล้วนะคะตอนนี้ ดู <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องเลยนะคะทุกคน ทุกคน ขึ้นไม่ไหว ขึ้นไม่ไหวอ่ะ ต้องเดินนะ โอ๊ย พี่เนท ทุกคนคือมันชันมาก รถขึ้นไม่ไหวอะต้องเดินอะ เมื่อกี้เกือบล้มแล้วอะ โอ้โหพี่พาหนูออกกำลังกายแต่เช้าเลยนะ ให้ขึ้นเลยใช่ไหม เดี๋ยว ไม่